มาชม หลวงพ่อเงินนะครับ เป็นงานหล่อยุคต้นนะฮะ นะครับเนื้อทองผสมตรงนี้นะฮะทำไมที่บอกว่าหล่อยุคต้นนะฮะก็ต้องสังเกตกันที่ใบหูนะครับว่าเนี่ยหูท่านปะบาแบบนี้นะฮะจะเป็นการหล่อหล่อยุคต้นนะฮะแล้วก็ ดูวันนะนะฮะคือต้องพูดกันตรงว่าถ้าของแท้นะครับเขาจะต้องเกิดออกซิเดชันของพื้นผิวโลหะอย่างชัดเจนนะฮะจะเห็นกระแสโลหะได้อย่างชัดเจนขนาดนี้นะครับนะฮะเนี่ยคือพระร้อยกว่าปีแล้วนะครับนะฮะความเก่าความเหี่ยวเขาก็ต้องระดับนี้นะฮะไม่ใช่เรียบเรียบตึงๆไอ้สีเหลืองอมเขียวก็ก็ก็คงยังไม่ใช่นะครับเนี่ยท่านดูพิจารณาดูเอานะฮะนะครับว่าเนี่ยนะฮะอ่า งานช่างหลวงจริงๆเนี่ยนะครับดูนะฮะ ดูนะครับนี่นะครับ แบบนี้นะฮะของทำเลียนแบบไม่สามารถที่จะทำ ทำแบบนี้ได้นะฮะการเกิดออกซิไดซ์ของพื้นผิวโลหะหรือกระแสโลหะ คือที่เขาเกิดขึ้นมาอย่างชัดเจนแบบนี้นะครับนะฮะนะครับ อ่าเนี่ยเรามาดูนะฮะ นะครับดูนะฮะ นะครับดูด้านข้าง นะตรงนี้เป็นพิมพ์ขี้ตา นะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตา นะฮะดูนะครับเห็นไหมฮะ กายภาพอ่า อ่ามีมีมีร่องรอยของการประกบ แม่พิมพ์อย่างชัดเจน นะครับเป็นเป็นการเทหยอดแบบก้นกระดก นะฮะดูความเก่า นะฮะดูความเหี่ยว นะฮะกายภาพขนาดนี้แล้วนะครับนะฮะ เนี่ยนะฮะของแท้ๆจริงๆนะฮะเขาต้องระดับนี้จริงๆนะครับนะฮะ งานฝีมือนะครับมันไม่สามารถที่ จะทำได้ถึงขนาดนี้นะฮะที่เห็นทั่วไปก็ยังเรียบๆตึงๆอยู่ นะครับ เนี่ยเราเอากายภาพมาให้ชมกัน เห็นไหมฮะดูนะครับเนี่ยนะฮะ นะครับ นะฮะชัดเจนนะครับ ก็ ถ้าท่านใดสนใจนะฮะก็ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ผมผู้กองต้อมนะครับ